กันอยากได้เวลาเสียมเพียให้แม่เพีย
ได้อย่างเนาะตาสังเจ้า
เพื่อ ลูกเราติ ลูกยายม้วนตีกันติ
เอ้ากบไปไหนแล้วอ่ะ
สาเสียเยอะที่อยากได้
ทำยังไง
ไปที่แล้วไปคน
ปูเดินยังไง
ไปอะแต่ถ้าบ่ไป ไม่ต้องเอาไม่ได้
ปูเดินยังไงลูก
ขนาดมือนั่นที่ว่าเขาเอาฉีดมาให้ที่ว่าเพิ่นสื่อนะแต่ว่า
เอ้ ยปูเดินอย่างนี้นะพ่อ
ที่หมอเอเอามา
เนอะบาย กบทำไง กบทำไง
คือถ้าจะ
ทำกบให้แม่ดู
เป็นอย่างอื่นนะระวังเสียนะ
ปูทำกบอย่างนี้เหรอ
หมอเอบอก
บายบายกบด้วย
คือ
อ้ายอย่าทำมันลูก
อย่าไปทำกบ
แต่ว่ามันก็ฉีดยายาบำรุงมันก็เข็มดีเข็มมันตายกลัวเข็ม
นี่เหรอ
ยาบำรุงยาบำรุง
ยาอะไรป้า
มันไป
ไปไปหาหลานเลยเจ้า
แล้วดูเอาถ่ายรูปน้ำหนักเท่ากันเลย
เข่าทารก
บอกว่าต้องกินหรอกอะไร
หาคนเรียน
เฮ้ยน้ำผึ้งมันไหนเอ้ยน้ำ
โอ้
ไปดึงมือตะไนไป
ไม่ใช่จะยอม
เบาอีกแล้วไม่เลี้ยงคน
ไม่ใช่จะยอมนะหาเพื่อนหาเพื่อนหนู
อ่า โอ้
สู้ตอนไหนไม่ได้แต่เอาเพื่อนไปช่วย
บ่บ่ไหนเห็นแห้งหลายบ่บ่ได้ขึ้นเห็นแห้งปวดไปยันตัว
โอ้ยยิงแก
ไปอีกแล้ว
ไม่ใช่จะ
เอา
หางานเฮ็ดถนนบ่ได้เอ้า
ยิงแกอีกแล้ว
เอ้นะ
สามเทียแล้ว
ตายแล้ววะ
โอ้เอาน้องกี้
โอ้ย
เอาเขาไปทีแล้วหัน
โอ้
เจ้าของบ่ทีแล้วหัน
เจ้าของมาคืนโอ้น้องคืน
ทอดกินแต่กบ
โอ้
กบอยู่ท้องน้ำโมนกบตรงมั้ง
หมา
เลี้ยง
เอ้ย
เลี้ยงแล้ว
กำลังเป็นจะฟังว่ามันอ้วนไอ้ตะปุก